Hello yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาและวัยรุ่นชาวดูดกัญชา everyday กันอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าไม่ว่าจะค่ำแล้วก็จะดูดกัน smoking กันต่อไป yo แล้ววันนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox Map อะไรครับ map อะไรครับ map รถบ้านเราถูกต้องแล้วนะครับผมนะฮะเห็นแค่ด้านหลังนี่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นประจำสำหรับ map นี้ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสำรวจสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมได้เข้ามาเจอใน map นี้ที่เขาอัปเดตใหม่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมานานหรือยังนะครับ มันจะเป็นจุดเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนว่าเขาจะเพิ่มรถมาไม่แน่ใจว่าเรารีวิวไปหรือยังนะแต่ผมจะลองออกมาให้ดู นี่ คันนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยว มันไม่ใช่คันที่ผมนึกไว้นี่หว่า อันนี้คืออีซูซุนะครับ อ่ะคันนี้ก็น่าจะเคยรีวิวไปแล้วมั้งนี่ เปิดฝาโปรงหน้าได้นะฮะ เปิดประตูได้ เฮ้ยใครวะเนี่ย นี่ไง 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 นี่คือรถกระบะที่อยู่ map อะไรนะ บ้านนอกบ้านเรานะครับ map นี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาหรือว่าเพิ่มเข้ามานานหรือยัง เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเล่นล่าสุดเมื่อก่อน วันไหนไม่รู้จำไม่ได้อะ map ล่าสุดอะที่ผมเล่น map แบบเนี้ย มันยังไม่มี เท่าที่จำได้นะ ยังไม่มี แต่เขาน่าจะเพิ่งเอาเข้ามาแหละ โอเคครับ รถคันนี้สามารถเปิดท้ายได้นะครับผม ขึ้นไปนั่งได้ปะ ท้ายนั่งไม่ได้นะครับ เปิดแค่ประตูได้ เปิดแค่ฝาท้ายได้ เอ้ยเอาเอาเอาเอ้ย อะไรอะ ทำอะไรน้อง ฮะ น้องทำอะไร เมื่อกี้คือน้องเขาจะมาขึ้นรถกับผมครับ แหมเมื่อกี้ผมขำขำขำไปไอไปนะฮะ ก็เลยแบบโอเค มา เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไมเคิลนั่นไมเคิลแจ็คสันนี่หว่า เดี๋ยวเราไปดูหน่อย นี่ รู้จักป้าไมเคิลแจ็คสันอ่ะท่าเอียงเอิบ เดี๋ยวมันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันละ ไอ้นี่มันคือ robot ไม่ใช่ Roblox warp ไปยัง map บ้านนอกบ้านเรา นี่ไง นี่คือจุดที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม เราสามารถเล่น2 map ใน map เดียวได้ เป็นยังไง โดยที่เราไม่ต้องกดออกจากเกมเพื่อ warp ไปอีกแบบหนึ่งนี่ เกมเขาคือทำออกมาให้เราสามารถ warp ไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องออกจากเกมเลย นี่ warp ไปยัง map รถบ้านเรา เดี๋ยวผมจะยังไม่ warp นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูรถใน map นี้ก่อน พี่แกไหวหรือเปล่า สงสัยจะเมานะฮะ <laughs> มองไปเห็นแค่หัว เนี่ย เห็นว่า โอ้โห ไหวหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง ที่มีเยอะแยะไม่ขับเลยครับ เอารถมาขับลงในน้ำ เอาละครับผมทีมงานกระบะซิ่งนะโอ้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 ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ค่อยๆไปค่อยๆไป10 ล้อยังไงเนี่ยจะไปไหนเนี่ย แต่ละคนเนาะก็พากันขับไปมั่วซั่วไปหมด เอาแล้วเอาแล้ว คอกซิ่งมันจะดันกันแล้วว่ะเอาว่ะเฮ้ยถามจริงใจเย็นน้องใจเย็น ค่อยๆคุยกันนะครับค่อยๆคุยกัน คือเจอหน้ากันไม่ได้เลยกระบะซิ่งนี่จะดันกันอย่างเดียวเลยแม่มีแต่สายดันสายโหดไง ไหนรถคันไหนที่มันอยู่ในแมปบ้านนอกบ้านเรา มันคือ อุ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ แสดงว่ามันเหมือนกันเลยสี่สองแมปคือรถเหมือนกันเด้เลยเพราะว่ามันคือผู้พัฒนาเดียวกันนั่นเอง ผมชอบรถคันนี้ว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเราไปดันกันบ้างแล้วกันเล็กๆน้อยๆเอาเลยครับเริ่มดันแล้วฮะ แต่รถคันนี้ไม่มีควันดำครับ โอ้โหผมชอบเสียง การเข้าโค้งไปยังไงเข้าโค้งด้วยความเร็ว50เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเบรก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  เอ้ยมันมีคนเข้าไปแทนที่ผมแล้วอะทำไงดี นี่ไงมา3คันนะผมน้ำเล็กๆ3คันฮะ ไฟแดงกดไม่ได้ เอาไงเอาไงออกตัวไปแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โอ้ได้นะได้นะ อุ้ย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  รอบปลายจัดว่ะโอ้ไหลครับไหล แต่เอาจริงๆเนี่ยเราชนะนะครับเพราะว่ามันวัดระยะทางแค่ไม่ไกลมากนะครับผม แต่รถเราเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ขึ้นมานั่งกับผู้สาวสิเอ้ยมันแรงเอาเรื่องนะคันนี้ถ้าเป็นเลนไป แล้วแบบนี้มอเตอร์ไซค์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองขับดูสิ มอเตอร์ไซค์เป็นยังไงมันจะแบบว่าขับได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ดูท่าขับซะก่อน <laughs> ขับบ้าอะไรวะเนี่ยขึ้นไปนั่งตรงแฮนด์แหละ ทำเป็นเล่นไป อันนี้มันยังไม่ใช่ท่าขับนะครับ อันนี้ท่าซ้อน นี่ เฮ้ย ดูหน้าพี่ก่อนน้อง ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยหน้านี่บานกันเลยทีเดียวเชียว ไปครับเราจะทำการออกตัวสับหนึ่งไป หมอบหมอบ โอ้โหโอ้โห ถนนมันไม่ดีถนนมันลุกลังเกิน เอา เข้าไป เดี๋ยวเราไปแซดทางลาดยางกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะแซดกลับไปที่ จุดวาร์ปดีกว่าครับมันยกล้อได้หรือเปล่าวะเอา อะไรเนี่ยเอา โอ๊ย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 มันพาผมไปเองผม ไปคันสีดำสปอนเรียบร้อย แหมโคตรเหมือนโคตรเหมือน นี่โอ้ยท้ายสะบัดรอบมันจัดรอบมันจัดแรงทอกมันดิด เลี้ยวไม่ได้ปะ แสดงว่ารถยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับสำหรับรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ เนี่ยมันลื่นอ่ะ อ๋อผมรู้แล้วเป็นเพราะอะไร ทุกคนเห็นท้องรถปะดูดิ มันติดกับพื้นเลยอ่ะ ก็คือถ้าจะขับต้องขับตรงๆมันถึงจะขับได้นะเห็นปะ แต่ถ้าเลี้ยวเนี่ยก็คือท้องมันจะติด โอ้โหมันขับไม่ได้ โอ้ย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 เอาโตโยต้าวีออสเดี๋ยวเราจะขับ ไปที่จุดวาร์ป ผมชอบรถคันนี้เสียงโคตร realistic ทะลุไปได้ปะ ชึบ เฮ้ยได้เฉย เอ้าเดี๋ยวงง เนี่ยเห็นป้าทุกคนเนี่ยถ้าเราทะลุเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะผ่านมาแบบบ้านนอกบ้านเราทันที มีเสียงเซเว่นด้วยเป็นไงประตู เซเว่นเฮ้ย ปิดได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยปิดได้ด้วยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้ แต่ก่อนทำไมไม่ขึ้นปุ่มกดอะ ไอ้น้องน้องน้องเอารถพี่ขึ้นไปหน่อยน้อง อันนี้เราสามารถควบคุมได้นะครับผมโดยการที่เอาสไลด์ลงเห็นไหม นี่น้องเขาทำไม่เป็นนะฮะหรืออาจจะหาไม่เจอก็ได้นะครับแต่ผมทำให้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอารถขึ้นไป ครับเอารถอีแท็กนะฮะอย่าพึ่งขับอย่าพึ่งขับเฮ้ย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูน้องว่าการที่จะเอารถขึ้นเนี่ยมันเอาขึ้นจังไหน จากนั้นนะครับโอ้ไกลเกินไกลเกิน กดเชื่อมตะขอนะครับผมนี่ฮะกดใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็ กดดึงตะขอปุ๊บ จากนั้นนะครับเราดูดีๆนะให้กดหยุดตะขอตอนที่รถมันขึ้นไปเสร็จนะฮะ รถใครไม่รู้เลยผมยืมสไลด์ขึ้นสักหน่อย เปิ๊บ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 ตอนนี้กำลังลากขึ้นไปเอาสักครึ่งหนึ่งพอ ประมาณนี้ปึ๊บกดหยุดตะขอครับจากนั้นก็กดยึดรถปุ๊บเรียบร้อยแล้วเขาก็เอารถออกไปถุยไม่ใช่นะฮะ <laughs> คนนี้กำลังเอารถขึ้นอะไรวะเนี่ย ไปครับกับ e-taxi ฮะดูท่าครับ e-tax ก่อนนะฮะธรรมดาโลกไม่จำนะครับ <laughs> ขับธรรมดาโลกไม่จำฮะ มันต้องยกขาขึ้นด้วยแบบนี้มันถึงจะเฟี้ยวจะเท่โอ้แล้วประเด็นคือรถอีแท็กก็แรงเกิน โอ้170ได้หมดนะกระบงกระบะซิ่งอะได้หมดนะวัดได้หมดนะ กับรถไถเดินตาม โอ้187ฮะ โคตรเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแวะซื้ออะไรหน่อยแวะซื้ออะไรหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปแวะซื้ออะไรสักหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งผ่านร้านอะไรมาไม่รู้ กลับไปแวะซื้อไปแวะชมสักหน่อยมันคือร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเขียนไว้ป้ายเริ่มเทิมเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบว่าเข้าไป หาซื้ออะไรกิน เหมือนว่ามันจะบั๊กว่ะ เราต้องเอารถคันนี้นี่ออกมาจอดไกลๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเดิน เอาเฮ้ยอีแท็กไปรักเจ้าของไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มาหาอะไรกิน บะหมี่น้ำบะหมี่แห้งบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่หยกบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งเอาเหมือนกันนี่หว่าไอชิบหาย เดี๋ยวเราเอาเป็น ผมอยากซดน้ำเอาบะหมี่น้ำแล้วกัน ช่วงนี้คอแห้งนะฮะไม่รู้เป็นไรเนี่ย
เชิญลูกค้าเข้าไปนั่งในร้านได้เลยค่ะ
ได้เลยครับป้าเดี๋ยวผมจะไปหาโต๊ะนั่งเองโอเคว่าแต่เราจะนั่งตรงไหนดี ไม่นะเราจะยังไม่นั่งเพราะว่าขอขึ้นไปสำรวจด้านบนก่อนเพราะว่าเห็นด้านบนมันขึ้นไปได้ ว่าสำรวจร้านเจ้าของก๋วยเตี๋ยวมันอะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับ โอ้โห โอ้โหมีโต๊ะคอมด้วย เคสคอมอย่างเอาดูมีพัดลม RGB นะฮะวัยรุ่น RGB ดูเก้าอี้ gaming gear นะครับผมดูขนาดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟแผ่นรองเมาส์อ่ะยังเป็น RGB เลยคนนี้เขาแบบว่าชอบ RGB มากๆเลยประตูเปิดได้ปะอันนี้มันคือ โอ้โหสวยนะเนี่ยมันเป็นชั้นแบบว่าเอาไว้แบบนั่งชิลแบบอะไรเป๊กเป๊กเป๊กแบบแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่านะประมาณนั้นแหละ ชิวๆชิวๆไว้แบบตื่นเช้ามาแล้วออกไปสูดอากาศหายใจแบบบรรยากาศกำลังดีอะไรแบบนี้ ที่นอนเป็นยังไง ที่นอนลายอะไรเนี่ยโอ้ยลายวันพีซว่ะวันพีซนะครับผม ก็นี่ไงลูฟี่ ค่อนข้างแบบมีตู้เสื้อผ้านะฮะก็มีประมาณนี้แหละห้องเกมเมอร์ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมมีเตียงนอนมีโต๊ะมีคนขึ้นมาเฮ้ยมีคนขึ้นมา <laughs> มีคนขึ้นมาสำรวจเหมือนเราอ่ะ คุณนิโก้นะครับเอาแล้วเอ้ยมันนั่งได้ด้วยเหรอ เอ้ยเอาเรื่องจัดเลยเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นบ้างแล้วกัน น้องน้องน้องถึงคิวพี่ละของเราหมดเวลาละนี่พี่จะนั่งร้านเกมไปไงใส่หูฟังด้วย เอ้ยยิงมันยิงมันยิงมันนี่คือสตรีมเมอร์นะครับผมเนี่ยเราจะกลายมาเป็นสตรีมเมอร์กัน1วัน <laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อยจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ไม่รู้ป้าเขาเอาไว้ตรงไหน เดี๋ยวเราจะนั่งหน้าร้านรับบรรยากาศดีกว่า ผมว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> แล้วมึงไป spawn อะไรกันหน้าร้านเยอะแยะโอ้เนี่ยที่มีเยอะแยะไม่ spawn ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเฮ้ยถามจริง โอเคดูท่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเท้าทะลุโต๊ะกันไปทีเดียวเซียว นะฮะก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูกันอีกนะครับผมมีบ้านอะไรจริงๆก็ไม่ได้รีวิวแมปนี้สักเท่าไหร่หรอกเราจะขับเอาเป็น ไป ไปครับผม Let's go ผมว่าทางนี้ไม่น่าจะมีบ้านแล้วว่ะเราน่าจะต้องกลับหลังนะครับ แต่ผมจะพาขับทะลุไปที่แมปรถบ้านเรานะครับผมทีนี้ฮะ ยังก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจก่อนว่ามีเขาเรียกว่ามีบ้านให้เราสำรวจอีกหรือเปล่า สำหรับ แมปบ้านนอกบ้านเรานะครับผมจุด spawn ตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับแมปไทยรถซิ่งเลยเนี่ยเหมือนกันเดะเลยเนี่ย เหมือนเดะเลยนะฮะเหมือนแบบแทบจะ 100% เลยนะครับ โอเคพอขับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราจะเจอเสาไฟเราก็แซะทางตรงกันไปแบบนี้เลยนะแซะยาวๆกันไปครับวัยรุ่นเมกานะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ พอขับมาได้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด spawn นะครับผมที่เราเพิ่ง spawn ออกมาที่เราทะลุมาที่ map รถบ้านเรานะครับผมอันนี้เป็นบ้านนอกบ้านเรานะครับพูดไปหลายครั้งแล้ว โอ้ยโอ้ยไอ้นี่เอาเบรกไม่อยู่อีกโอ้ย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 ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวไอ้น้อง พี่มองไม่เห็น <laughs> พี่มองไม่เห็น <laughs> ลากกูไปยาวเลยโอ้ ไอชิบหายเอ้ยกูจะบ้าตัวอีกกูโอ้โหอุตส่าห์ขับมาแบบตั้งไกลไง เออ ก็ขออภัยในคำยงคำหยาบด้วยแล้วกันนะครับผมมันก็เป็นแค่อารมณ์ในเกมนะฮะอย่าไปคิดมากนะครับผมไม่ได้เป็นคนหยาบคายอะไรแบบนั้นนะครับอย่าไปคิดมากเดี๋ยวเราแวะปั๊มปตท.ไปเยี่ยวสักหน่อยนะฮะไม่ได้เติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวมาเยี่ยว <laughs> พอดีเจอห้องน้ำเลย โอเคเจอห้องน้ำก็แวะเยี่ยวสักหน่อยละกัน ตรงนี้ก็โอเคเข้าข้างในเลยเพราะว่า ก็อยากจะเข้าข้างในอ่ะทำไมอ่ะ เปิดประตูเฮ้ย ประตูมันต้องเปิดเข้าไปด้านในไม่ใช่หรอเปิดด้านนอกมันก็ชนคนนะดิ โอเคแต่มันเปิดด้านนอกอะนะ ปิดตู้ครับ เย้ เลยเตือนจิบหายเลย โอเคหลังจากที่เราคลี่เสร็จนะครับผม เราก็ต้องไปล้างมือนะฮะ โอเคล้างมือล้างมือล้างมือได้จริงเปล่า โอเคสมมติเอาแล้วครับหลังจากที่ล้างมือเสร็จแล้วนะฮะ เอ้ยแวะเซเว่นสักหน่อยละกันหาอะไรกินรองท้องหน่อยเอ้ย จะว่าไปเซเว่นนี่ยังไม่มีของมาวางจำหน่ายเลยพนักงานนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคเรามาแวะเยี่ยวเฉยๆนะครับผม นี่ฮะก็เป็นปั๊มน้ำมันนะ <laughs> ต้องมีจินตนาการขนาดไหนถึงจะเล่นได้ขนาดนี้ถามจริง ไม่ใช่ผมเลยนะบอกไว้ก่อน หลังจากที่เราแวะปั๊มเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะโอเควัดตรงนั้นเราก็เคยไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่แมปรถบ้านเรานะครับผม ไม่มีควันดำถ้ามีควันดำมันจะเฟี้ยวมากเลยครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างแบบจัดจ้าน จัดจ้านมันจัดจ้านมาก โอเคฮะเดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่ ตรงไหนวะวาร์ปตรงไหน ตรงนี้ก็สามารถวาร์ปได้นี่หว่า วาร์ปกลับปั๊มปตท. วาร์ปกลับไปปั๊มสนามแข่ง อันนี้วาร์ปกลับไป map รถบ้านเรา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map บ้านนอกบ้านเรา อันนี้คือผู้พัฒนาแบบนะครับชื่อหนูนิวนะครับ หนูนิว2062สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map บ้านนอกบ้านเรานี่เป็นไงผมอ่านเดาเอาเนี่ย มีแค่นี้เหรอ แล้วถ้าใครเนี่ยอยากใช้ระบบ มุมกล้องให้กดชิปบวกตัว P นะครับได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับผม นี่เขาเขียนอธิบายไว้เลยเผื่อบางคนถามอะไรแบบนี้ไงเขาก็แบบอันนี้เขียนไว้เลย นะเป็นป้ายก็เขียนไว้เป็น AI ก็เขียนไว้นะครับแล้วใครมึงเป็นบ้ามา spawn รถไอ้นี้วะเนี่ย ถามจริง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านนอกบ้านเรากันดีกว่า ปึ๊บนี่ครับวิ่งชนป้ายไปเลยแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะวาร์ปกลับไปให้เราแบบ อัตโนมัตินี่ฮะซึ่งความเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคโทรศัพท์หรือว่าสเปคคอมที่เราเล่นด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบมันจะวาร์ปกลับไปได้เลยรวดเร็วนะฮะก็ต้องรอ map มันโหลดนิดนึงอะไรแบบนี้ นะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ map รถบ้านเราแล้วก็ map บ้านนอกบ้านเราที่สามารถทะลุกันไปได้ที่ผมพาทุกคนมาดูกันในวันนี้นะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปด้วยแล้วกันฮะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ